สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบมจเอกชัยการแพทย์หรือ EKH นะคะ ที่หลายคนก็กำลังจับตามองกันอยู่
ครับผม
เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งข่าว บทสัมภาษณ์ผู้บริหารจากวิดีโอ รายงานผลประกอบการ แล้วก็มีมุมมองจากฝั่งนักลงทุนด้วย
ครับ
เราจะมาสำรวจกันค่ะว่า EKH เนี่ยเขากำลังปรับตัวยังไง แล้วก็วางแผนการเติบโตยังไง ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนใหญ่ในธุรกิจการแพทย์เฉพาะทางที่ดูน่าสนใจมาก
อือหือ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจภาพรวมธุรกิจของ EKH นะคะ ว่าอะไรคือจุดแข็ง อะไรคือความท้าทาย แล้วก็เอ่อกลยุทธ์หลักๆ ที่เขาใช้ขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าคืออะไร
ครับ
โดยเฉพาะการขยายตัวเข้าสู่บริการทางการแพทย์ใหม่ๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของแผนในระยะต่อไปเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกข้อมูลกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากผลประกอบการล่าสุดกันก่อนเลยค่ะ ถ้าดูจากตัวเลขไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนกำไรสุทธิก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ลดไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย
อืม ลดลงไปพอสมควร
ใช่ค่ะ แล้วภาพรวมครึ่งปีแรกนะคะ รายได้รวมก็ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้าน ลดลง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน ลดลงไปเกือบเกือบเก้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขดูเอ่อเหมือนจะชะลอตัวนะคะ
ใช่ครับ คือการลดลงหลักๆเนี่ยมันมาจากจำนวนผู้ใช้บริการที่โรงพยาบาลเอกชัยเองนะครับ ทั้งผู้ป่วยนอก โอ พี ดี ผู้ป่วยใน ไอ พี ดี ที่น้อยลงไป แล้วก็เอ่อที่กระทบชัดๆเลยก็คือศูนย์ผู้มีบุตรยาก EKIVF
โอ้ IVF
ใช่ครับ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าชาวจีนที่เอ่อหายไปพอสมควรเลย รายได้จากตัวโรงพยาบาลเอกชัยเองเนี่ยลดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาส สอง ส่วนรายได้จาก EKIVF เนี่ยลดลงไปถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน
โอ้ ลดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในรายงานเดียวกันก็มีจุดที่น่าสนใจนะคะ คือรายได้จากโรงพยาบาลคูณ
อ่าครับ โรงพยาบาลคูณ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจดูแลแบบประคับประคองกลับโตขึ้นตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์สวนทางกับภาพรวมเลย อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ก็น่าสนใจนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ชี้ว่าถึงแม้ธุรกิจหลัก หรือธุรกิจที่เคยเป็นดาวรุ่งอย่าง IVF จะเจอปัญหาเนี่ย แต่ธุรกิจใหม่ที่เขาลงทุนไปมันเริ่มเห็นผลแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงในอนาคตได้
อือฮึ
การเติบโตของคูณท่ามกลางภาวะที่ดูชะลอหลอเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดการดูแลเฉพาะทางที่ EKH กำลังมุ่งไปอยู่นะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองไปดูที่ฐานธุรกิจหลักเขาก่อน คือโรงพยาบาลเอกชัยที่สมุทรสาคร อะไรคือจุดแข็งจริง ๆ ของที่นี่คะ
ครับ โรงพยาบาลเอกชัยนี่ก็เหมือนเป็นฐานทัพหลักของเขาเลย มีศูนย์เฉพาะทางหลายด้านก็จริงนะครับ แต่ที่โดดเด่นมากๆ แล้วก็เป็นรายได้สำคัญเลยก็คือ ศูนย์กุมารเวช
แม่และเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือแผนกแม่และเด็กที่เราคุ้นเคยกัน กับอีกอันคือศูนย์อุบัติเหตุครับสองส่วนนี้รวมกันเนี่ยทำรายได้ประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของโรงพยาบาลเลยนะครับ
โหหนึ่งในสามเลยเหรอคะ แล้วทำไมสองศูนย์นี้ถึงแข็งแกร่งเป็นพิเศษในพื้นที่สมุทรสาครล่ะคะ มันมีปัจจัยอะไร
ปัจจัยเรื่องทำเลที่ตั้งมีผลมากครับ รอบๆโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเขตอุตสาหกรรม มีโรงงานเยอะมากเลย
อ๋อ ค่ะ
ประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นวัยแรงงาน ทีนี้พอเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยมีเคสอุบัติเหตุเข้ามาตลอดเวลาครับ ทั้งอุบัติเหตุบนถนน โดยเฉพาะมอไซค์นี้เยอะ
ค่ะ
อุบัติเหตุในโรงงาน หรือแม้แต่เหตุทะเลาะวิวาทตอนกลางคืนก็มีบ้าง และจุดเด่นของเขาคือนโยบายที่นี่คือรับผู้ป่วยฉุกเฉินทุกคนก่อนเสมอ อันนี้สำคัญมากทำให้ทีมแพทย์อุบัติเหตุ โดยเฉพาะหมอด้านกระดูกและสมองเนี่ยได้รับความไว้วางใจสูงมากในพื้นที่ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วศูนย์แม่และเด็กล่ะคะ ในเมื่อเราได้ยินข่าวว่าภาพรวมอัตราการเกิดของประเทศมันลดลง ทำไมที่นี่ยังไปได้ดีอยู่คะ
คือที่สมุทรสาครมันจะต่างออกไปนิดนึงครับ ถึงภาพรวมประเทศอัตราเกิดจะลดลง แต่ว่าที่นี่ยังมีกลุ่มแรงงานที่ย้ายถิ่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาตั้งรกรากสร้างครอบครัวใหม่กัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารเขาเคยให้ข้อมูลไว้นะครับว่าจำนวนการคลอดที่โรงพยาบาลเอกชัยเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา
จริงเหรอคะ ใจเลยค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นจากข้อมูลคือ EKH เขาเลือกที่จะไม่เข้าร่วมโครงการประกันสังคม อันนี้มีผลยังไงบ้างคะ
ครับ การไม่รับประกันสังคมก็ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเน้นไปที่ลูกค้ากลุ่มเงินสด แล้วก็ลูกค้าที่มีประกันเอกชนเป็นหลัก ซึ่งตามที่ผู้บริหารเคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยมันก็ช่วยให้การบริหารจัดการทางการเงินคล่องตัวขึ้น แล้วก็อาจจะมีกำไรที่ดีกว่า
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวนะครับ คือยังเปิดรับโอกาสในการเข้าไปซื้อกิจการโรงพยาบาลอื่น ที่เขารับประกันสังคมในอนาคต ถ้าเจอดีลหรือข้อเสนอที่เหมาะสมครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เป็นการเลือกโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนไปเลย งั้นเรามาดูเรื่องการเติบโตในอนาคตกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่ตัวโรงพยาบาลเอกชัยเองก่อน เห็นว่ากำลังสร้างอาคารใหม่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ กำลังสร้างอาคาร C ครับ เป็นส่วนต่อขยายจากอาคารเดิม เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้ป่วย คือปัจจุบันเนี่ยเขามีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เตียง ซึ่งก็เริ่มจะแน่นแล้วนะครับ อาคารใหม่นี้จะทำให้มีเตียงรวมเพิ่มเป็น สองร้อย เตียงเลย
สองร้อย เตียง
ครับ คาดว่าจะเปิดได้ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็น่าจะรองรับการเติบโตต่อไปได้อีกสัก ห้าหก ปีครับ
การลงทุนสร้างอาคารใหม่นี่ใช้งบประมาณเยอะไหมคะ แล้วมันจำเป็นแค่ไหนคะในตอนนี้
งบลงทุนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ ถือว่าจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าอัตราการครองเตียงเดิมมันค่อนข้างสูงแล้ว
ค่ะ
การขยายครั้งนี้ก็เหมือนการเตรียมพร้อมสำหรับความต้องการในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อให้สามารถบริการได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้จะเป็นการลงทุนใหญ่นะครับ แต่ค่าเสื่อมราคาต่อปีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่ได้สูงมากนัก อยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงแปด ล้านบาทต่อปีเท่านั้นเอง
การแพทย์เฉพาะทางใหม่ๆ เริ่มที่ศูนย์หัวใจเลย อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เพิ่งเปิดไปสดๆ ร้อนๆ เลยครับ เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง
อ๋อ เพิ่งเปิดเลย
ใช่ครับ ชื่อศูนย์หัวใจและหลอดเลือดครบวงจร หรือ EKC เป็นการร่วมมือกับบริษัทคอริทึมจำกัด ใช้เงินลงทุนไป สี่สิบ ล้านบาทครับ ตั้งอยู่ในอาคาร A ของโรงพยาบาลเดิมเลย ข้อดีมาก ๆ คือให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็รับผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาด้วยครับ
การเปิดศูนย์หัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ถือเป็นจุดขายสำคัญเลยใช่ไหมคะ แล้วเขาคาดหวังผลตอบรับขนาดไหนคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะว่าโรคหัวใจเนี่ยมันเป็นเรื่องฉุกเฉินจริง ๆ การมีศูนย์ที่พร้อมตลอดเวลา มันสร้างความมั่นใจให้คนในพื้นที่ได้มาก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อาจจะยังขาดศูนย์ลักษณะนี้อยู่นะครับ EKH เขาตั้งเป้าว่าจะรักษาผู้ป่วยได้ปีละประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ราย
ค่ะ
แล้วก็น่าจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับโรงพยาบาลได้ราวๆ เก้าสิบ ล้านบาทต่อปีครับ ถือเป็นการใช้พื้นที่เดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยมากในปัจจุบันด้วย
สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้ขยับมาดูโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ EKH กำลังสร้างเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมากันบ้าง เริ่มจากโรงพยาบาลคูณที่เน้น palliative care หรือการดูแลแบบประคับประคอง แห่งแรกที่พระรามสองเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
แห่งแรกที่พระรามสองเนี่ยขนาด สามสิบสาม เตียง เปิดมาเกือบ สาม ปีแล้วครับ ผลตอบรับนี่ต้องบอกว่าดีเกินคาดเลยครับ
ดีขนาดไหนคะ
อัตราการครองเตียงสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วที่น่าทึ่งคือทำกำไรได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกที่เปิดเลย
โห กำไรตั้งแต่ไตรมาสแรกเลยเหรอคะ แสดงว่าตลาดนี้มีความต้องการสูงจริง
สูงมากครับ แล้วก็จะสูงขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย คือสังคมไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้สูงอายุราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก สิบ ปีข้างหน้า คาดว่าจะเพิ่มเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ๆ ค่ะ
ครับ มันจะมีช่วงเวลาที่คนเราอายุยืนขึ้น แต่สุขภาพไม่ดีอาจจะต้องการการดูแลที่ยาวนานขึ้น ซึ่ง palliative care เนี่ยไม่ใช่แค่การดูแลระยะสุดท้ายนะครับ แต่เป็นการเน้นเพิ่มคุณภาพชีวิต ลดความทุกข์ทรมานในช่วงท้ายๆ ของชีวิตให้ดีที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ แล้วตอนนี้กำลังขยายไปที่กระบี่ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีโครงการใหม่
ใช่ครับ กำลังสร้างแห่งที่ สอง ที่อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ อันนี้ร่วมทุนกับโรงพยาบาลวัฒนแพทย์นะครับ ชื่อโรงพยาบาลคูณวัฒนแพทย์อ่าวนาง ขนาด สามสิบหก เตียง ตั้งเป้าว่าจะเปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย
ครับ แล้วแห่งนี้จะพิเศษหน่อยคือตั้งใจจะรองรับทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย อาจจะมองถึงโอกาสเรื่อง medical tourism จากกลุ่มชาวยุโรปที่ต้องการการดูแลระยะยาว ในราคาที่เอ่อเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่บ้านเขาอะนะครับ
แล้วมีการเรียนรู้อะไรจากสาขาแรกมาปรับปรุงที่อ่าวนางบ้างไหมคะ
มีครับ จากข้อมูลที่ได้มาคือมีการปรับดีไซน์หลายอย่างเลย เช่นทำให้ห้องพักมันใหญ่ขึ้น มีระเบียงที่กว้างพอที่จะเข็นเตียงผู้ป่วยออกไปรับลมรับแสงแดดข้างนอกได้เลย
โอ้ ดีจังเลยค่ะ
ครับ คือเน้นเรื่องคุณภาพชีวิตจริง
นอกจากคูณแล้วยังมีอีกโปรเจกต์ใหญ่อีกอันคือโรงพยาบาลบลูม อันนี้เน้นด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ โรงพยาบาลบลูมเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านสุขภาพจิตและจิตเวชขนาด ห้าสิบ เตียงครับ ตั้งอยู่แถวๆเพชรเกษม
เพชรเกษม
ครับ อันนี้เป็นการร่วมทุนกับนาราย Property โดย EKH ถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์งบลงทุนก็ค่อนข้างใหญ่ ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท คาดว่าจะเปิดได้ช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ทำไม EKH ถึงตัดสินใจลงทุนใหญ่ในตลาดสุขภาพจิตคะ ทั้งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องที่เอ่อคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่ หรือว่ายังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่บ้าง
ก็นั่นแหละครับ คือโอกาสที่ EKH เขามองเห็น คือมันมีข้อมูลที่ชี้ว่าคนไทยอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตซ่อนอยู่เนี่ยมากถึง สิบ ล้านคนเลยนะครับ
สิบ ล้านคน
ครับ แต่คนที่เข้าถึงการรักษาจริง ๆ เนี่ยมีแค่ราวๆ สอง ล้านคนเท่านั้นเอง
โอ้โห ช่องว่างเยอะมาก
ใช่ครับ ช่องว่างตรงนี้ใหญ่มาก ในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนที่โฟกัสด้านนี้จริง ๆ เนี่ยแทบจะไม่มีเลย จิตแพทย์เองก็มีจำกัดทั้งประเทศแค่ประมาณ พัน คนเท่านั้นเอง EKH เขาก็พยายามรวบรวมทีมจิตแพทย์เก่งๆ มาได้แล้วกว่า สิบ ท่านนะครับ ตั้งเป้าไว้เลยว่าจะให้บลูมเป็นโรงพยาบาลจิตเวชเอกชนที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลย
แล้วเขาจะสร้างความแตกต่างยังไงคะ เพื่อให้คนกล้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ลดกำแพงตรงนั้นลง
เขาเน้นทุกมิติเลยครับ ทั้งเรื่องทีมแพทย์ การรักษาที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาช่วย แล้วก็น่าสนใจมากคือเรื่องการออกแบบตัวอาคาร เขาเน้นให้ดูไม่เหมือนโรงพยาบาลเลยครับ แต่ให้เป็นสถานที่ที่รู้สึกผ่อนคลาย ใช้ธรรมชาติ ใช้แสงสว่างเข้ามาช่วยบำบัด
ดีจังเลยค่ะ
ครับ เพื่อลดกำแพงในใจของผู้ป่วยและก็ญาติด้วย คำถามสำคัญก็คือ โรงพยาบาลที่มีแนวคิดใหม่แบบนี้ จะสามารถทลายกำแพงอคติ แล้วก็เพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพจิตในสังคมไทยได้จริงหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามครับ
ค่ะ น่าติดตามมาก กลับมาที่ธุรกิจที่เคยเป็นเหมือนเป็นพระเอกของเขามาก่อนอย่าง IVF หรือเด็กหลอดแก้วกันบ้างค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ดูน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น รายได้ส่วนนี้ลดลงชัดเจนมาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ในไตรมาส สอง ที่ผ่านมา ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงครึ่งปีแรก ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าเลยครับ
ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ลูกค้าจีนลดลงขนาดนี้ คืออะไรคะ นอกจากภาพรวมนักท่องเที่ยวที่ลดลงแล้ว
มีหลายอย่างประกอบกันครับ ทั้งสภาพเศรษฐกิจในจีนเองที่ไม่ค่อยดีนัก ค่าเงินหยวนที่อ่อนตัวลง มันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายในการมาทำ IVF ที่เมืองไทยดูสูงขึ้นในมุมมองของเขา
อ๋อ ค่ะ
โดยตรงกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เลยนะครับ เพราะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็ค่อนข้างจะอ่อนไหวกับข่าวสารต่างๆ
แล้วทาง EKH เขารับมือกับภาวะนี้ยังไงคะ ในเมื่อการแข่งขันในตลาด IVF ไทยก็ดูจะสูงมาก มีเป็นร้อยศูนย์เลย
ครับ EKH เขายังเชื่อมั่นในโมเดลธุรกิจของตัวเองอยู่นะครับ ที่ทำงานผ่านเอเจนซี่เป็นหลัก เขาเชื่อว่าเอเจนซี่เนี่ยช่วยหาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายจากจีนโดยตรงมาให้ทำให้เขาไม่ต้องลงไปแข่งเรื่องสงครามราคาในตลาดมากนัก แล้วก็ยังคงรักษาจุดแข็งเรื่องอัตราความสำเร็จที่ค่อนข้างสูงไว้ได้ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รวมถึงคุณภาพการบริการและก็เทคโนโลยี ซึ่งเขาก็มองว่าประเทศไทยยังเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับการทำ IVF อยู่นะครับ
เห็นว่ามีการปรับการตลาดตามความเชื่อด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีการใช้เรื่องปีนักษัตรเข้ามาช่วยทำการตลาดด้วย อย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นปีมังกร เขาก็มีแคมเปญกระตุ้นทำให้มีคนมาทำเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ จริงด้วย ปีมังกร
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการโปรโมทล่วงหน้าสำหรับปีหน้า คือปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีม้าแล้ว นอกจากนั้นเพื่อกระจายความเสี่ยง เขาก็ยังมีศูนย์ IVF อีกแห่งหนึ่ง ที่ตัวโรงพยาบาลเอกชัยเองเลยนะครับ อันนี้เพื่อรองรับลูกค้าคนไทยในพื้นที่สมุทรสาคร แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงโดยเฉพาะครับ
ค่ะ กระจายความเสี่ยงไป ดูเหมือนว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย จะเป็นปีที่ EKH มีเรื่องให้ลุ้นเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งอาคารซี ทั้งคูณอ่าวนาง แล้วก็บลูม เปิดไล่เลี่ยกันเลย การลงทุนใหญ่ขนาดนี้ สถานะการเงินของเขานี่รับไหวใช่ไหมคะ แข็งแกร่งพอไหม
จุดนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือ EKH มีสถานะการเงินที่ต้องบอกว่า แข็งแกร่งมาก จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขามีเงินสดในมืออยู่ราวๆ หนึ่งพัน ล้านบาทเลยนะครับ
หนึ่งพัน ล้าน
ใช่ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขหลังหักค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโครงการใหม่ๆ เหล่านี้ไปแล้วด้วยซ้ำ
หูเงินสดเยอะขนาดนี้ เดิมทีเขาตั้งใจจะเอาไปทำอะไรคะ
เดิมทีเลยเนี่ยเขาเตรียมไว้สำหรับการเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ครับ แต่พอดีลที่มองมองไว้มันอาจจะยังไม่ลงตัว หรือเงื่อนไขยังไม่เหมาะสม ประกอบกับราคาหุ้น EKH ในตลาดช่วงนั้นอาจจะดูต่ำกว่าที่ผู้บริหารประเมินไว้ เขาก็เลยตัดสินใจนำเงินส่วนหนึ่งมาใช้ซื้อหุ้นคืนไปก่อนครับ
การซื้อหุ้นคืนนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ นอกจากการบริหารเงินสด
มีหลายด้านเลยครับ หนึ่งก็คือเป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นจากผู้บริหารเอง ว่ามองว่าราคาหุ้นตอนนี้มันอาจจะถูกเกินไป สอง คือมันช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นเดิมได้ทางอ้อมนะครับ ทั้งกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส เงินปันผลต่อหุ้นหรือ ดี พี เอส แล้วก็อัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี เพราะว่าจำนวนหุ้นในตลาดมันลดลง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ สาม คือหุ้นที่ซื้อคืนมาเนี่ยยังเก็บไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตได้อีก เช่น อาจจะนำไปแลกหุ้นเวลาไปทำ เอ็ม แอนด์ เอ ในอนาคต หรือว่าจะลดทุนจดทะเบียนไปเลยก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ทำได้ก็เพราะว่า EKH แทบจะไม่มีหนี้สินเลยครับ เขาใช้เงินทุนหมุนเวียนภายในกิจการเป็นหลักในการขยายธุรกิจ
แสดงว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งแผน เอ็ม แอนด์ เอ ใช่ไหมคะ
ไม่ทิ้งครับ ยังมองหาโอกาสอยู่ตลอด โดยเฉพาะในภาวะที่ตลาดหุ้นโดยรวมมันปรับตัวลงแบบนี้ ราคาหุ้นโรงพยาบาลอื่น ๆ ก็อาจจะลงมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจมากขึ้นทำให้การซื้อกิจการที่มีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่าการลงทุนสร้างใหม่ตั้งแต่ต้นก็ได้ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางการเงิน แล้วก็กลยุทธ์การเติบโตที่เขามองทั้งแบบออร์แกนิก คือโตด้วยตัวเอง กับ inorganic คือการซื้อกิจการครับ
ถ้าให้สรุปภาพรวมของ EKH ณ ตอนนี้ เราจะมองเห็นภาพอะไรบ้างคะ
เราก็จะเห็นภาพบริษัทที่แม้ว่าจะเผชิญความท้าทายในระยะสั้นๆนะครับจากธุรกิจเดิมบ้าง จากภาวะเศรษฐกิจบ้าง แต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งเลยกำลังจะเรียกว่าเดิมพันครั้งใหญ่ก็ได้ กับการขยายเข้าสู่ตลาดการแพทย์เฉพาะทางหลายด้านพร้อม ๆ กัน ทั้งโรคหัวใจ การดูแลประคับประคองและสุขภาพจิต ซึ่งล้วนแต่เป็นตลาดที่มีศักยภาพเติบโตสูงในระยะยาว ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งธุรกิจหลักนะครับ มีการลงทุนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งรองรับอนาคตด้วย และทั้งหมดนี้ก็อยู่บนฐานะการเงินที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆครับ
ฟังดูแล้วเป็นก้าวที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่อาจจะน่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ด้วยการที่ EKH กำลังจะเปิดตัวธุรกิจเฉพาะทางใหม่ถึง สาม ด้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยมีความซับซ้อน ต้องการความเชี่ยวชาญ และก็การบริหารจัดการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทั้ง palliative care mental health และก็ cardiac center เนี่ยคำถามคือ EKH จะสามารถบริหารจัดการความหลากหลาย แล้วก็ความซับซ้อนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อม ๆ กันหรือไม่
อืม นั่นสิคะ
ในขณะที่ยังต้องดูแลธุรกิจโรงพยาบาลหลักให้ดีอยู่ แล้วก็ต้องรับมือกับความผันผวนของตลาด IVF ด้วย การเดิมพันกับตลาดเฉพาะกลุ่มที่ยังค่อนข้างใหม่สำหรับภาคเอกชนในไทยแบบนี้ จะสามารถสร้างการเติบโตและชดเชยรายได้ส่วนอื่นได้อย่างที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่า นี่คือความท้าทายใหญ่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ ในปีต่อๆไป